ได้ข่าวว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงฝันว่าได้รับเงินหนึ่งร้อยบาทและล่าสุดเจอแผงหวย ดึงเลขนี้ออกมาทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยต้องมีปากกามาจดเลย หรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะให้โชคจริงๆนะ
มันมีหนึ่งศูนย์
มีจ้ะ
มีหนึ่งอยู่เด้
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เลขอิหยังหนึ่งศูนย์
ฝันเมื่อคืนนั่นฝัน
เมื่อคืนยายก็ไปเบิ่งหมอลำเนาะ
พ่อนนท์เอาบ่
เขาลำเรื่องใดแม่
เอาใบละจักบาทเลขสูตรบ่ครับ
ใบละร้อยจ้ะ
เขาลำเรื่องใด
บ่ บ่แม่นสูตร
ชุดสองใบ
เอา
อืมเอาเป็นสูตรเดียว
เอาบ่พระเอก
เดี๋ยว ฟันหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ต่อเอาศูนย์หนึ่งนำบ่
แม่นอันนี้ไหมกลับกัน
ถือแท้เบิ้งพี่น้อง
ซื้อให้พ่อมา
บัว
เอื้อ
อ๋อคือใจดีแท้
เอื้อ
รางวัลที่หนึ่ง
เอาเด้อปูเด้ออุ๋งอิงจับให้ งวดนี้นะครับ งวดที่แล้วจับให้แปดเจ็ดก็ถือเด้อืมงวดนี้แปดศูนย์หนึ่งก็เจ็ดศูนย์หนึ่งเอาผู้โศกผู้มัน
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับไม่ได้มีโอกาสมาเล่าเรื่องโชคเรื่องลาภของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่อยครั้งนักนะครับเนื่องจากก็นี่แหละไม่รู้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนาะก็มีทั้งเลขกฐินมีทั้งเลขรถมีทั้งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหลายอย่างกันเลยทีเดียวก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาหรือว่าขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันนั่นแหละครับนั่นไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าใครอะไรยังไงแต่ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเวลามีคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวเลขทีไรก็มักจะได้ลุ้นกันตลอดเวลาแล้วก็ล่าสุดนี่แหละครับเห็นว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงฝันว่าได้รับเงินหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์อะไรประมาณเนี้ยวนๆอยู่ประมาณเนี้ยแล้วก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะถูกหรือไม่ถูกเนาะเพราะว่าแม่ เอฟ ซี ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับอย่างที่นั่นย้ำมาทุกคลิปแหละเวลาจะเล่าคอนเทนต์เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในการที่จะมีตัวเลขในใจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ได้บอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นหมอหวยทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือหมอลำนั่นแหละครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือศิลปินที่คอยขับร้องเพลงให้กับพ่อแม่ เอฟ ซี ได้มีความสุขในวันต่อวันกันไปแล้วก็เป็นที่รักของพ่อแม่ เอฟ ซี ในมุมมองของน้องเองไม่ได้บอกว่าน้องถูกหวยน้องบอกหวยถูกถึงรักอุ๋งอิ๋งไม่ไม่ได้บอกอย่างนั้นนะครับแต่ว่าก็มันเป็นคอนเทนต์ที่พ่อพ่อแม่หลายๆคนก็น่าจะจับตามองนั่นเชื่อแบบนั้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเวลาอุ๋งอิ๋งมันแพงขยับอะไรเกี่ยวกับตัวเลขสักนิดหนึ่งเนี่ยไม่เพื่อนบ้านก็ประเทศไทยสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะพนนท์ก็มีการย้ำไว้ในคลิปแล้วว่าตั้งแต่วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ที่เป็นวันบุญกฐินเนาะพ่อนนท์ก็ได้เลขกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แปดเจ็ด ก็ออกเลขท้ายสองตัวเช่นกันทุกคนเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นความบังเอิญหรือไม่แต่มันก็บังเอิญมาหลายงวดติดแล้วอะไรประมาณนี้เราก็ พยายามที่จะไม่เชื่อแต่ก็เชื่อแล้วก็ซื้อแล้วก็ถูกอะไรประมาณนี้ก็เลยรู้สึกแบบอยากจะหยิบยกประเด็นคอนเทนต์นี้มาเล่าสู่กันฟังในสไตล์นะหมายถึงว่าเราก็ไม่ได้บอกหรอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะเป็นการใบ้หวยหรือไม่แต่ว่าน้องอ่ะฝันแบบนี้แล้วก็ซื้อแบบนี้ก็ถือว่าเป็นไกด์ไลน์ได้ไหมเป็นแนวทางได้ไหมในการที่จะนำไปสู่การมีโชคมีลาภร่วมๆกันอะไรประมาณนี้ถูกไม่ถูกก็ว่ากันไปตามบุญวาสนาของแต่ละคนเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบอกถูกทุกงวดหรือว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้หวยเนี่ยได้ทุกงวดอะไรอย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็คงแบบรวยกันไปแล้วแต่ว่าก็มีนะหมายถึงว่าไม่ได้บอกว่าไม่มีบางคนแบบถูกรางวัลที่หนึ่งกับน้องอะไรอย่างเงี้ยงวดเก้าศูนย์สามเนาะสามศูนย์เก้าตอนที่ไปเล่นที่อะไรอะ จังหวัดอะไรอะ ยโสธรเหรอ แม่เจ้าภาพบอกว่าถูกหวยกับอุ๋งอิ๋งสิบสองล้านจนได้จ้างหมอลำมาดูอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ย้อนกลับไปอีกหลายๆทีเลยนั่นไม่รู้ว่านั่นถูกหวยกับอุ๋งอิ๋งแพงมากี่งวดแล้วแต่รู้สึกแบบว่าเราก็ใช้คำว่าอะไรอะมีบุญวาสนาร่วมกันไหมหมายถึงว่าก็อุ๋งอิ๋งแพงก็ไม่ได้เป็นมันก็ไม่ได้เป็นการแบบบอกว่าเป็นนัยยะสำคัญยังไงแต่เราก็เอามาตีเอามาเรียบเรียงกันเองแล้วมันก็ตรงตามวัตถุประสงค์หรือไม่เพราะว่า เอฟ ซี มีความรู้สึกยังไงกับความฝันของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับสำหรับความฝันที่บอกว่าได้รับเงินหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวเราลอง search ถามสิริดูไหมว่า มันมันแปลว่าอะไรอะ ได้รับเงินหนึ่งร้อยบาท หมายถึงว่าความฝันนะนะ ฝันว่าได้รับเงินฝัน ว่าได้รับเงิน ฝันว่าได้รับเงินหนึ่งร้อยบาท ฝันว่าได้รับเงินหนึ่งร้อยบาทมีหลายความหมายเกิดขึ้นนะครับในบริบทในฝันเนี่ยส่วนใหญ่ทำนายว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรืออาจจะมีเรื่องการงานก้าวหน้า แต่ก็อาจจะหมายถึงการโยกย้ายงานอะไรประมาณนี้แล้วก็ได้ความ หรือความรักที่ต้องระวังนี่ส่วนตัวเลขนำโชคก็จะมีในส่วนของหนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ แปด สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ทุกคนอันนี้ก็คือ เอ ไอ นะหมายถึงว่าให้ เอ ไอ ทำนายความฝันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าได้รับเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเขาบอกว่าความช่วยเหลือก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้ความช่วยเหลือแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่งนี่เขาบอกงี้เขาบอกว่าจุดเริ่มต้นใหม่ก็หาก กำลังเริ่มต้นธุรกิจใหม่ก็อาจจะมีความรุ่งเรืองอะไรประมาณนี้ เรื่องเรื่องความรักด้วยนะคนโสดก็อาจจะได้พบเจอ คนในเครื่องแบบวาซันคนมีคู่ก็อาจจะได้รับของขวัญจากเพศตรงข้ามเขาบอกซันความสัมพันธ์อาจมีเรื่องที่ต้องระวังอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็เลขนำโชคเนี่ยก็อย่างที่นนท์บอกไปทุกคนก็มีทั้งเลขหนึ่งห้า สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าหนึ่ง หนึ่งสี่ทุกคนสำหรับความฝันที่ได้รับเงินหนึ่งร้อยบาทเพราะว่า เอฟ ซี มีความคิดเห็นว่ายังไงลองคอมเมนต์กันเข้ามาถือว่าเป็นแนวทางในการที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในเรื่องของตัวเลขหรือไม่แต่ก็ย้ำกันอีกทีนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ใช่หมอหวยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือหมอลำอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือศิลปินครับที่คอยขับกล่อมผลงานเพลงให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังแล้วก็มอบความสุขผ่านเสียงเพลงนะครับแต่ว่าก็คือแนวโน้มนะ <laughs> เอาจริงๆมันก็มีความคาดหวังแหละแล้วก็ดึงเลขให้พ่อนนท์ แปดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่ง แล้วดึงกันแบบ สนั่นหวั่นไหวกันเลยทีเดียวแล้วก็ได้มีโอกาสแบบ เซฟไว้แล้วเหมือนกันนะหมายถึงว่านะไม่ได้เชื่อแต่เซฟไว้ ไม่ได้เชื่อก็พูดไม่ได้อะเพราะว่าเชื่อ เชื่อสนิทใจถ้าถามในมุมมองส่วนตัวเนี่ยน่าจะเชื่อสนิทใจว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนที่มีบุญญาธิการสูงในเรื่องของการ มีบุญสัมพันธ์เกี่ยวกับตัวเลขอะไรประมาณนี้มากกว่าไม่ได้บอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้หวยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ให้โชคอะไรประมาณนี้นนก็มองเป็นคอนเทนต์ไปแล้วกันแต่ว่าในมุมมองของนนเองก็เชื่อว่าน้องเนี่ยมีโชคมีลาภเกี่ยวกับตัวเลขเพราะว่าแม่ เอฟ ซี ก็น่าจะได้เห็นกันมาหลายๆครั้งหลายๆครานแล้วเนาะไม่ว่าจะหยิบจับอะไรแม้กระทั่งชั่งน้ำหนักเองหรือว่า ยอดบุญกฐินเองเนี่ยออกเกือบหมดแล้วนะทุกคน สองหกเก้าก็ออกแล้ว ก็งวดล่าสุดเนาะวันพุธที่ผ่านมาหกห้าหนึ่งทุกคน เลขธูป เลขธูปที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจุดในวันบุญกฐินหกหนึ่งห้าทุกคนมันเป็นอะไรที่บังเอิญแล้วก็บังเอิญแล้วก็บังเอิญบังเอิญซ้อนบังเอิญอ่ะบังเอิญมันได้อ่ะอะไรประมาณนี้แล้วก็เชื่อว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆคนเนี่ยน่าจะมีปากกาจดกันแล้วละครับก็ขอให้ทุกคนนั่นแหละมีโชคมีลาภไปกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีดวงสัมพันธ์ไปกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วขอให้ได้โชคให้ลาภกันทุกคนเพื่อที่จะนี่แหละครับ สุดท้ายแล้วพอถูกรางวัลพอได้โชคได้ลาภก็นำมาหมุนเวียนในการที่จะให้กำลังใจให้มาลัยน้ำใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็นำไปต่อยอดในการที่จะสร้างบุญสร้างกุศลนำมาฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อีกหลายๆคนเช่นเคยนั่นแหละครับเป็นสิ่งที่วัฏจักรเนาะเรือล่มในหนองทองจะไปไหนเอาละครับงวดต่อไปนี้ก็ขอให้พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนมีโชคมีลาภกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันทุกๆคนเลยแล้วกันนะครับ แน่นอนครับหากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งวงการหมอลำก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังในนามของพี่ฮักนักข่าวสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ